ท่านก็สอนไว้ว่าบูชาวิธีบูชาก็ไม่ยากครับ นะโมตั้งนะโมสามจบ แล้วก็พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิบูชานะครับ อธิษฐานขึ้นคอบูชาติดตัว แคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยม สดใสจริงๆนะครับ คำสั่งสอนของท่าน นะครับ แล้วก็มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณบิดามารดานะครับ อย่าลืมอย่าลืมนะครับ ผมก็รอดปลอดภัยแคล้วคลาดมาด้วยคำนี้แหละครับ กตัญญูกตเวทีนะครับ จริงนะครับ ภาพพระพุทธ ที่ ภาพพระผง ที่เป็นสีมงคลนี้นวลสว่างสบายใจนะครับ สบายจิตสบายใจจริงๆครับ เป็นสิริมงคลมากๆครับ เรื่องราวของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมหาโกศลจันทวันโนนะครับ เป็นสิริมงคลมากๆ จะบอกว่าบังเอิญไม่น่าใช่นะครับ ท่านก็สอนไว้ว่าบูชาวิธีบูชาก็ไม่ยากครับ นะโมตั้งนะโมสามจบ แล้วก็พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิบูชานะครับ อธิษฐานขึ้นคอบูชาติดตัว แคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยม หรือตามคำอธิษฐานสมความปรารถนาของทุกท่านนะครับ ต้องบอกว่าชีวิตที่เปลี่ยนไป มากๆก็คือเรื่องราวของความรู้ธรรมะ ต่างๆนะครับ สวดมนต์ไหว้พระอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่การสวด พระคาถาอิติปิโส108ทุกวันเนี่ยก็เกิดขึ้นด้วย บารมีหลวงพ่อจริงๆ และแม้กระทั่งขับรถไปผมก็สามารถสวดมนต์ นั่งสมาธิในรถได้ เรียกว่าซื้อรถมาคันหนึ่งรถเก๋งมาคันหนึ่งทำได้ ทุกอย่างใส่บาตรเป็นประจำติดต่อต่อเนื่องกัน ไม่น้อยกว่า2 ปี 3 ปีที่ผ่านมาครับ ต้องบอกว่าพระผงศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับครูบาอาจารย์ท่านได้มีเมตตานำผงศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเข้าพิธีพุทธาภิเษกเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะครับเรียกว่าครอบจักรวาลคุ้มครองลูกหลานให้มีความสุขนะครับผมก็ไม่ใช่มีอาชีพ ซื้อขายเช่าพระนะครับอันนี้ต้องย้ำนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าผมนำพระมาขายผมไม่เคยขายนะฮะ และก็ไม่กล้าทำด้วยนะครับ ฝากไว้เป็นสิริมงคลกับทุกท่านนะครับ พบความสุขความเจริญก็คือการระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ระลึกถึงคำสั่งสอนของท่าน นะครับแล้วก็มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณบิดามารดานะครับอย่าลืมอย่าลืมนะครับ ผมก็รอดปลอดภัยแคล้วคลาดมาด้วยคำนี้แหละครับ กตัญญูกตเวทีนะครับ เรื่องราวเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไว้ว่างๆมาคุยให้ฟังต่อไปครับ สำหรับวันนี้ขอความเป็นสิริมงคลโชคดีเกิดขึ้นกับทุกท่านนะครับ พบกันในตอนต่อไปได้ขอบคุณและสวัสดีครับ